บอกว่าหน้าใครหน้ามันครับนี่เอ้ยอย่าอุดเด้ อู้เขม่าที่มันออกมาฮะ นี่คือ อันนี้แค่เราเคาะออกมา รอบปลายๆวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เนี่ยเขม่ามันไปหนาแน่นขนาดนี้เดี๋ยวเราดู H1 อีกคันนะครับเดี๋ยวดูนะฮะคันนี้ พ่นออกมานี่ว่าเป็นเขม่าเลยนะฮะ ปอนเบิ้ลเนี่ย พอ เนี่ยครับมันมาเป็นผง เบิ้ลแค่เบาๆเองนะฮะ แล้วก็ทำความสะอาดหัวฉีด H1 A2 ก่อนนะครับสังเกตว่ามีสนิม เบื้องหลังการถอดยากมากนะครับต้นนี้ มาดูนะฮะเนี่ยครับมัน pressure 0087 นะครับ โลเลยมันออกมาจาก พอกดใส่แรงดันเข้าไปเท่าไหร่ก็ออกทางนี้นะฮะ มันยังทำงานได้นะครับอาการรถก็คือ เมื่อกี้ผมลองเบิ้ลหน่อยเดียว ควันนี่ดำแบบออกมาเป็นฝุ่นนะครับมันไม่ใช่ควันถ้าควันคือควันใช่ไหมนึกออกใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นฝุ่นไม่เป็นเม็ดแล้วก็ลอยเข้ามาในรถมาตกอยู่หน้าคอนโซล อันนี้ครับที่เห็นเป็นจุดๆๆดำๆเนี่ย ดูดีๆสังเกตดีๆนะเนี่ยอันเนี้ยพวกเนี้ย เนี่ยคือเขม่า ผมจะลูบมันเนี่ยนะ เนี่ยเขม่าดำๆลอยเข้ามาตกในรถเลยนะครับอันนี้เม็ดใหญ่เนี่ยเห็นไหมดำๆเนี่ย เป็นเม็ดมาเลย โอ้โห เดี๋ยวเรา กำลังถอดนะครับ เนี่ยที่ควันมันดำเพราะว่าปลายมันซึมเยอะเลยเนี่ยครับกดแป๊บออกมาเป็นหยดๆเลยนะครับ นี่ครับพี่แก้วระเบิดหัวฉีด ระเบิดออกมาแล้ว อันนี้ก็เป็นอะไหล่หัวฉีดนะครับเราทำการล้างซ่อมนะครับ ต้นไหนซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยน แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ต้นเนี้ยที่ว่าดีๆก็ เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เดี๋ยวเราล้างกันแต่รั่วปลายแน่นอน เรื่องนะครับ Hyundai H1 ต้องถอดท่อเลยทีเดียว ถอดท่อเสียออกมาแล้วนะครับ ดูในท่อฮะ เห็นเขม่าไหมครับ อันนี้คือเขม่าที่ตันอยู่ใน cat เนี่ยท่อ catalytic เนี่ยท่อ catalytic ของ Hyundai H1 A2 นะครับตอนนี้รถควันดำเนี่ยหายไปแล้วแต่ว่า รอบปลายๆวิ่งไม่ค่อยออกนะครับ เนี่ยเขม่ามันไปหนาแน่นขนาดนี้เดี๋ยวเราเคาะออกมาดูดิ ดูฮะดูเขม่าครับ โอ้โห เคาะอะไรแรกเลยอ่ะ ดูเขม่าที่มันออกมาฮะ นี่คือ แคตตาไลติกที่มันตัน โอเค อันนี้แค่เราเคาะออกมาก่อนนะครับยังไม่ได้ ล้างเดี๋ยวลองล้างลมมาเป่าดูนะครับหน้าใครหน้ามัน บอกว่าหน้าใครหน้ามันครับนี่เอ้ยอย่าอุดเด้ โอ้โหนี่ครับจะไม่ดำทนไหวเลยฮะ ล้างเสร็จนะครับสังเกตแสงจุดขาวๆนะครับคือมองทะลุแสงส่องผ่านได้แล้วนะฮะ นี่ฮะ ครับจากตอนมาวิ่งไม่ออกฮะ ตอนนี้กดปุ๊บรอบขึ้นมาแล้วครับ นั่งหงายขึ้นสะพานด้วยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK ตอนนี้ออกมาลองรถ Hyundai H1 A2 รุ่นนี้เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าทำกันอยู่ทุกๆวันนะฮะก็เดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันสักหน่อยดีกว่าสวัสดีครับพี่
ครับ
มาจากแถวไหนฮะ
มาจากกองบิน4ครับ
กองบิน4
ครับ
นะครับอยู่ทางชัยนาทนครสวรรค์นู่นเนาะ
ครับ
รถมีอาการเป็นอะไรมาฮะ
กระตุกครับแล้วก็เร่งไม่ขึ้นครับ
กระตุกเร่งไม่ขึ้น
ควันดำ
ควันดำคันนี้นะฮะไม่ใช่ดำธรรมดาใช้คำว่าดำมากดำโคตรๆเขม่านี่ลอยฟุ้งเข้ามาในรถเลยตอนผมเบิ้ลอยู่หน้าร้านแต่เบิ้ลแค่เบาๆนะก็ถึงขั้นที่ว่าออกไปลอง test ไม่ได้นะครับเบื้องต้นเพราะควันมันดำมากก็เลยดูแล้วก็รื้อซ่อมเลย นะคันนี้ก็ซ่อมหัวฉีดไปเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็เจอปัญหาเทอร์โบกับท่อตัน นะครับก็ทำจัดการล้างอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ออกมาลองรถเป็นไงบ้างครับพี่
แรงดีครับพุ่งดีครับ
ควันนะพี่
ควันหายหมดแล้วครับ
หายหมดแล้วนะ
ครับ
เร็วไหม
ครับแรงดีครับ
ไม่ใช่ทำเร็วไหม
เร็วดีครับ
ทำเร็ว
ทำเร็วมาก
เร็วมาก พี่เขาโทรมาเมื่อเช้านะฮะแล้วก็เขาบอกจะมาจากชัยนาทผมก็ไม่ได้คิดอะไร ก็แต่พี่เขาก็มาจริงครับมาแล้วก็มาถึงก็ลุยเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะฮะก็ทำกันอยู่ประมาณชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็ขอบพระคุณพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
มีอะไรฝากเพื่อนๆไหมพี่ H1
ใคร อยากมาทำก็ที่ได้เลยนะครับ
ครับ
รวดเร็วมากเลยครับ
รวดเร็วมาก ครับผมก็พี่ๆกองบิน4นะครับอันนี้พี่เขามาเที่ยวร้านผมแล้วนะครับใครใช้ H1 ก็เชิญนะครับเรียนเชิญ ร้านอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย2ซอย 21/1 แยก 8 นะครับ อยู่เบอร์โทร 099 559 7996 นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมไม่ค่อยได้ตอบ ทางแชทนะครับยังไงก็โทรมาหรือว่าทักเข้ามาร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์9โมงถึง6โมงนะครับ สวัสดีครับ